มา
ไมเคิลเหรอ
พี่พืชอย่าเพิ่งไปนะพี่พืช
บิด
พี่พืชรอ
รอดูคณะตลกอ่ะ
อ้าว
ไปเลย
อ้าว
ตลกอะไร
อ้าวจะโดนเด็กด่าก็วันนี้แหละนะ
อ่า
ตลกตอนเริ่มแต่จบร้องไห้ทุกทีโ
ขำ
โอ้โ
อ้โหกรี๊ดอีกแล้ว
เอ
มัน perk ยอดฮิตจริงๆเลยนะเว้ยเนี่ย
ห
บอกแล้วให้พกนกมาทุกคน
ตัวอะไรอ่ะ
มันเบียดหนูอ่ะ
โอนี้
เจอตัวอะไร
ใช่เหรอ
โอนิซังเหรอ่ะ
ใช่เหรอ
โอนี้ไงไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่โอนิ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 
โอ้
เห็นมันเอาดาบ
รู้ใจคักแน่
เอ๊ะ
เห็นดาบพาดบ่า
อาจจะไม่ใช่ดาบก็ได้นะ
มันดูดเลือดผม
เอ๊มาเอ๊อยู่ไหนวะ
หนูซ่อมอยู่หลังบ้าน
ถืออะไรมึงบอกพี่กูไปดิ
มาเครื่องกลางถนนเปล่า
ไม่ไปอะน่ากลัว
<laughs> ก็แจ๋วมันจุกอยู่ตอนนี้
เอ้ยไอ้โอ้ถัง
ไม่มาจริงเหรอ
ถังติดถัง ถังติดถังไอ้
ถังติดถังอะไรนะ
เฮ้ยไอ้ชุดเท่อะชุดแบบชุดญี่ปุ่น
นะลงวัดคิลเลอร์ซะแล้ว
ปิดตา อาจารย์โคโจอะ
เฮ้ย
จานโคโจ
แขวน
skin ใหม่ skin เก่าเนี่ยเท่จัง
น่าจะใหม่นะ
ซื้อเลยซื้อเลย
ไม่เล่นโอนี้อะจิ
นี่ไงเล่นเพราะ skin นี้ไงดู
มันไปหาใครอ่ะ
อยู่กลางถนน
มันน่าจะไปทืบเครื่องผม
เวลจุกสองเครื่องว่ะโคตรเซียน
มาบ้านใหญ่ แล้วก็ไปหัวถนนอีก
มันนอนอยู่บนฮุกเฉยๆอะ
อืม <laughs> นั่นแหละ
กลับมากลางถนน
มันละ
กลับไปฮุกกลับไปฮุก
ให้เบลลงมาจุกต่อได้เบลพี่เปอร์บอก
กลับไปฮุกกำลังอยู่หน้าบ้าน
ไอ้แจ๋วมันกลับมามันกลับมา
โอ้ เสร็จแล้วเครื่องใช่ใช่
ล็อกเหรอ
มันเลือดไหลนะ
ตกกระไต ตกกระไตหมดเลย
ก็ให้แจ๋วฉีกไปก่อน
หนูเลือดไหลนะมัน้
เอาแล วหืนง้อแล้ว
โยนขี้พี่เปอร์ดีกว่า
หืนง้อแล้วนะพี่พี่
เกี่ยวแต่คนเจียวไม่อุดรูเลือด
ไปจิ้ม
เก็บเพลิน
เดี๋ยว อันนี้เหรอ
พี่เล่นบ้านไมเคิลได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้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 
โอเคโอเคพี่จะไปบ้านไมเคิล
อุ้ยเนียนมากอะ
เขาไม่หันมาหรอกเขาไม่หันมาหรอกเขาไม่หัน
เออ
จริง <laughs>
มา
เออ เออเฮ้ย เดดล็อก
ไม่ได้ไปแล้วบ้านไมเคิล
ไหนบอกจะไปบ้านไมเคิลแล้วทำไมมาโผล่บ้านหลังนี้ล่ะ
ไปไม่ถึงวันนะคะ
เสียดายว่าเครื่องกลางเสร็จป่ะ
ไม่เสร็จเดดล็อก
โอ้นิดเดียว เดี๋ยว
อุ้ย
ไอ้แจ๋ว
ท้าทายอำนาจมืด
แล้วมึงแซ่บด้วย
ไฟฉายอย่างนี้มันหน้าด้านมันไม่เกิดประโยชน์
<laughs>
โอ้
ทำไมมันเดินไกลจังอะ
ถ้ามึงบังให้กูเนี่ยหลุดเมื่อกี้
บอกช้าไปนะ
เสียดายว่ะ
แต่มันแซ่บนะ ถามพี่พืชแต่มันไม่แซ่บ
ยังอยู่มันยังอยู่มันวนหา
ผมมาซ่อมใต้บ้านนะ
มันเจอคน
ไปเลยไปเลยอย่าเจ็บ
ใช่มันมี
ที่ไม่ควรเจอ
อย่าเจ็บ
ทึบมันมีทึบเครื่องเห็นออร่านะ
อย่าเจ็บนะฮะ ไอ้แจ๋วมาดิ ไล่คุณส้มแล้ว
ใครเข้าถังขยะมาวางตรงนี้ว่าแสด
อืม
ที่ผมก็ติดถัง
ไม่มาไม่มากลับไป
เดี๋ยว พี่ ผมไม่มีทางเลือกผมขอหน้าต่าง
ไอ้แจ๋วมันออกตัวช้า
รถไอ้แจ๋วไม่แรงนะ
เอ้าแล้วมันไม่ตามพี่ด้วย
ไอ้เช่า
กูไปซ่อมเครื่องกลางแล้วถ้ามึงไม่ตามกู
เฮ้ย คนนู้นมีแทงหลัง
จุก
มึงไปเอาคนนู้นดิเพื่อน
จุกเออ
ไม่สนใจพี่เลย
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
คนนู้นมีแทงหลังฟังกู
โห วิ่งเอาหัวล้านหม่งขนาดนั้น
เฮ้ยไปแย่งหน้าต่างกูทำไมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละพี่
เราด่าพี่เปิ้ล ด่าพี่เปิ้ลว่า
ไม่สนพี่เลยมันรู้แน่ว่าพี่มีแทงหลังอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้พี่สอนไอเบลก่อนไอเบลมันด่าพี่
อ้าวเหรอ เฮ้ยแย่งหน้าต่าง
เย้
ไม่ได้ด่า
ทำเหี้ย
ปุยปุย
killer
อะไรใช่ไหม
ปุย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 
เออ
โอ้
ปุย
ไปแย่งแล้วขายทำไม
โหแล้วเครื่องกลางเหลือแค่นี้เหรอเนี่ย
โอ้
อุ้ย
ย
ใช่
โคตรมัน
อย่ามาล่างบ้านนะซ่อมอยู่
แจ๋วชอบตอนนั้น
สร้างบ้าน
เออสุดสุดสุด
โอ้โหโคตรสุด
<laughs>
โอ้โหไม่ตายวันนี้จะตายวันไหน
โคตรสุด
โยโมโหฆาตกรและฆาตกรบอกโดนแน่ แคมป์แน่นอนเขาบอกงี้ เออเออ
เอ๋
เออเออเออ
เอ๋ เฮ้ยมันมีกำลังใจว่ะเหมือนเชียร์มวยอ่ะพี่เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปนะ
แจ๋วไหมล่ะ
ตายละ
หนึ่งก็เชียร์มวย
มันยังไม่เลิกผมงอเหรอ
แขวน อุ้ยมัน 99.99ไว้
ออกไปยัง โอเคเดี๋ยวไปดึง
มันมีชื่อเพื่อเห็น
ไปบ้านไมเคิล
เดี๋ยวไปดึงอยู่ใกล้
ออร่า
หนูอยู่ใกล้หนูอยู่ใกล้
เอ้ย
ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่ อยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่
มันกลับมาหรือเปล่านะ
ต่อให้ไม่ทืบเครื่องก็เห็นออร่าพี่ที
กูวนอ่ะมึงมาดิสัตว์มา
พี่ เอ๊ะฮิวหนูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเป็นเป็ดเลย
มันไปแล้วมันไป
เบล
แม่งติดบูทไปเลยอ่ะ
อยู่นิ่งๆอย่าโลก
พี่นั่งนิ่งๆไว้เฮ้ยพี่อย่าบอกหนู
ติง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 
กูแล้วปวดหัว
ไอ้เหี้ยพี่หนูเผลอกดไฟฉาย
มันตามมาตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเป็นพี่มันไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
ไอ้
เอ้ยเอ้ย
ไอ้มึง โอ้โห
เอ้ย
โอ้โ
อะไรกันครับ
ทำไม
ห
ทำไมวันนี้เบลมันก้าวร้าวจัง
ช็อตเมื่อกี้ไม่ลงยูทูบเลย
ตาย
ด่าแต่พี่เปอร์
มา
เออ
ไล่มาด่าไอเอแล้ว
ช่วย
ผมกำลังไปช่วย
ได้เปล่า
โอ้ยตาย
เป็นว่าผมไม่เห็นแล้วกันเมื่อกี้นี้
มันเดินไม่ออกอ่ะพ หัวติด
ไปไหนก็ไป
ได้เลยครับ
ผมจะแอบ
เขินแล้วพอมีคนดูยิ่งเขิน
<laughs> เหมือนจะเล่นไม่ออกเลยหรือ
ซีรีส์เรื่องเมื่อกี้ชื่อว่าไม้แผ่นเดียวกันฉันกับเธอ
ไม่ตามนะฮะ พอเขาเห็นลุงบิวปุ๊บเขาก็ทิ้งฮะ
มันเห็นผมครับ
ก็น่าจะขยงลุงบิวไปแล้วฮะตอนนี้
พี่ส้มโคตรเนียนถ้าหูไม่ดกดก
โอ้โหไม่ดกดกว่ะ
เนียนอะไรแล้วมันมีทุกคนเห็นออร่านะ
ดกดก ข้างล่างเสร็จบ้างไหมอ่ะเครื่องอ่ะ
เสร็จแล้ว
แป๊บนึงนะหนูขอหากล่องพยาบาลหนูก่อน
เอ๊ะมาบ้านไมเคิลก็ได้พี่ฮิวให้
อุ๊ยเจอพอดี
โอ้โห หึมง้อ
พี่ส้มมาคนเดียวหรือเปล่า
ไม่
โอเคหนูวิ่งสวน
มาพี่ฮิวให้
หนูจะเสร็จแล้ว
โอเค
เราชิลเนาะเหมือน ไม่มีหึมง้อ
เอ้ยมันมาพี่ส้ม
ไม่มา อย่าไปกลัว
เข้าตู้อย่างนี้ได้เลย
เอฟอยู่เอฟอยู่หนู
<laughs>
แล้วไม่โดดอะ
เอฟอยู่
killer มันก็คงงงแหละว่า <laughs> มีหน้าต่างให้โดดเลี้ยวมาอีกค่ะ
killer บอกทำอะไร
มันมาแล้ว
เฮ้ยมันมา
มันไปเครื่องพี่ส้มหัวถนนพี่เปอร์หลุด
มันมา
โอเค ซ่อมต่อ
มันตามพี่ส้ม
โอ้โห
โอ้ เฮ้ยผมอยู่กลางถนนเลย
ไอ้นี่ พอมันเริ่มตำมันก็เริ่มแม่น
มันไม่ได้แม่นหรอกครับผมวิ่งออกจากไม้ครับมันก็เลยเห็นผมครับ
เยี่ยม
พี่เป้ต้องการคนช่วยไหมเดี๋ยวหนูรอไปช่วยพี่ส้มดีกว่า
มันไปบ้านไมเคิล
อ่า
โอเคโอเคหนูกำลังอ้อมไป
ไปบ้านไมเคิลไปบ้านไมเคิลกำลังถึงหน้าบ้านชั้นหนึ่ง ขึ้นกระไดไปแล้วขึ้นกระไดไปแล้ว
ยิงสวนเลยละกัน
ที่มาได้
กำลังไปครับ
อยู่บ้าน มันอยู่บ้านหลังเดียวกับพิปเปอร์
เปิดในตู้หายอะไรเงี้ย
โอ้โหกรีด
เอ้ยเอ้ยมันกลับมา
พี่ส้ม
มาเลย ไป
มันก
พี่บล็อก
ลับไวจัง
เออมันไม่ตีมันไม่ตีพี่ส้มมันไม่ตี
ตี
จริงเหรอเอาว่ะ
อุ้ยเฮียเดินโคตรเร็ว
ตามพี่ส้มว่ะ
เดินคนเร็ว
เดินเร็วจัดๆเลย ผีนะเดินเร็วอ่ะ
พี่เปิ้ลอยู่เครื่องเดิมเหรอ
ใช่พี่จะเอาเครื่องบ้านไมเคิลเนี่ย
มันเสร็จยังมันได้กี่คน
มาเถอะ ได้3
มันซ้ำนะมันซ้ำผมนะ
ครับผม ขอ 80% เดี๋ยวผมไปช่วย ปล่อยเหรอ
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยหรอก
ผมพับบทไปสนลูกใคร
เปิ้ลไปเลย
โอเค
เอ้ยหลอกผีด้วย
ตำแหน่งอ๋อเห็นแล้ว
บ้านใต้ดิน
โอ้โหสุดยอด
เข้าหน้าเหรอ
เอาอีกเชี่ยแล้วผมโดนขังอยู่ข้างล่าง
มีอะดรีนาลีนไหมบอกหนูที
ไม่มีไม่มี แต่ killer ตาไม่ดี
Killer ตามผม killer ตามผม
หนูมาประตูข้างบ้านไมเคิล
อย่ามันมานี่มันมานี่พี่เล่นกับมันตรงนี้
โอเคโอเคโอเค
ไอสัตว์เอ้ย
เด็กข้ามมันประสาน
รอบตรงนี้มันแคบไปอ่ะ
ประตูอีกประตูอยู่ไหนวะ
น่าจะนั่นแหละน่าจะแถวนั้นแหละแต่มันตามรอยเท้าไปแล้วนะ
ไม่ได้มองแฮะ รอยเท้าหนูเหรอ
ใช่ ใครวิ่งอะล่ะ
อ๋อ ประตูอยู่ตรงผมเปิดอยู่
อ่า
อืม
มันตึกแถวหนูอยู่
อือฮึ
พี่เปอร์ครบไว้
มันมาอุ้มพี่แล้วมันมาอุ้มพี่แล้ว
ประตูอยู่หลังบ้านใต้ดินอะ
อ่า
โอเคเห็นละเห็นประตูแล้วแต่
คิดว่าช่วยได้ไหมถ้าไม่ได้ออกเลยก็ได้นะสองคน
พี่เปอร์
ใช่
ได้ดิอยู่กันตั้งสองคนพี่เปอร์อย่าเพิ่งถอดใจดิ
<laughs> ทำไมต้องดุคุณด้วยวะคุณพืชดูมันดิ
คิปเปอร์คิป
อ๋อ
ฮะ
เปอร์ไม่เชื่อใจพลังมิตรภาพ
เออ
พลังมิตรภาพ
เนี่ยใกล้ประตูด้วย
ก็
มันไปไหนละ
มันมาหาพี่มันมาหาพี่มันมาหาพี่
โอเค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 หนูไปหนูไป
ไม่กลับไปฮุกมันกลับไปฮุก
มันมองหาอยู่นะมันมองหาอยู่
อย่าเปิดตู้นะไอ้หนู
ทำเลมันไม่ดีอ่ะ
เอ๊ะไปเปิดเอ๊ะไปเปิดประตูใกล้ๆได้ปะ
ประตูใกล้ๆไหน
ทำเลมันโล่งถ้าเกิดมาน่าจะโดนหินก่อน
ไม่ไม่
เฮ้ย
ตอนนี้น่าจะ 99.99ไว้
มันเดินไปดูประตูนู้นเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่แถวฮุกอยู่นี่เฮ้ยมันเดินไปประตูมันเดินไปเอ้ยไม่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 มันกลับมา
มีใครมีกดลงกดไลค์อะไรไหม
ไม่มี
เอมา เอมา
พี่เอมาได้
มันไปแล้วเหรอ
เจอคุณส้มแล้วเจอ
ไปแล้วเหรอ
พี่เอพี่ส้มรอ
คุณส้มแล้ว
ไป
ไอ้เชี่ย
มันกลับไปแน่เลยเนี่ยมันกลับไป
ตามเอ้ยกลับ
ไม่กลับกลับกลับ
เอต้องไปฮิวคุณส้ม
มาไอ้หนูมา มานี่มานี่มานี่มากูนี่มากับกูนี่มากับกูนี่มาอยู่กับหนูพี่ส้ม
ไม่ก็ล่อมันอ่ะเออล่อมัน ล่อมันล่อมันล่อมัน
ครับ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 
มันอยู่กับหนูมันอยู่กับหนู
โอเค มาเร็ว
ไปแล้วไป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 
พี่เอไปประตู
คุณส้มเปิดประตูนี้ได้ไหม
ประตูอยู่ตรงไหนนะ
นี่
ประตูอยู่ตรง
ฝั่งตรงข้าม
ละ
ไหนนะ
เลยฝั่งตรงข้ามเลยเดินข้ามถนนไป เดินแบบ
โอเค
เดินไม่ใช่เดินตรงๆอ่ะ
ข้ามถนนมา
หาไม้หาอะไรเล่น
โอเค ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หลังบ้านใต้ดินหลังบ้านใต้ดินประตูอะ
อันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันกำแพงตรงตรงไปแล้วสะ
อุ้ยมันไม่อุ้มมันไม่อุ้มพี่เปิ้ลระวังมันถึงง้อ
เออ
ดาราสปัสยาแล้ว
มันถึงง้อไปไกลๆเลยไปไกลๆ
เออ
มันไปประตูมันไปประตู
ประตูไหนอ๋อประตูนี้เหรอ
ประตูหลังบ้านใต้ดินหลังบ้านใต้ดิน
99ทั้งสองประตู
ระวังระวังพี่เปิ้ลระวัง
ชิบหายละ
เออ
อ้อมไปหาเอ อ้อมไปหาเอ
อยู่กับผม
หนูครบหนูครบหนูครบ
ก็เปิดประตูออกได้เลย
พี่เปิ้ลเปิดประตูออกเลย
เปิดประตูออกเลยเปิดประตูออกเลย
โหภาพนี้มันภาพนี้มัน
ไอ้เหี้ย ย กูตายออกเลยออกเลยออกเลย
อืมพี่
อุ้มอุ้ม
พลัง
เฟอร์พี่โซมประตูนู้นยังไม่ได้เปิดนี่ใช่ไหม
แขวนแขวน เปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
เปิดเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วพี่วิ่งนำ
ไอ้เหี้ยตะกี้ถ้า
ประตูนี้เหรอเราจะ
ตามมา
Dead Hard ออก
ไปประตูนี้กันเหรอ
เออมันต้องไปประตูนู้นแน่เราย้อนสอนเหรอ
โอเค หนูเชื่อพี่
ภาพพี่เปิร์ไม่โคตรสิ้นหวังอะ <laughs> แล้วแบบพุ่ง
โอ้ยกรีด
<laughs> แล้วทางมันแบบทางบังคับอ่ะ
เอ๊ะมันจะตีพี่
โอ้ยพี่ส้ม
เอ๊ะพี่ออกได้เอ๊ะพี่ออกได้เอ๊ะพี่ออกได้
หนูไปประตูนู้นประตูอยู่ไหนนะ
ออกได้
เปล่า
ออกได้ออกได้โอ้
โอ้ย เปล่า
ขนลุกขนลุกขนลุก
โอ้
อีกประตูอยู่ประตูไหนนะ
พี่ย่อใส่ด้วย
อีกประตูอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นแหละตรงไปแหละเออ
อะไรอะไร
เฮ้ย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 
แทมแทม
ทันไหมอ่ะ
หืมง้อเลยเร็วหืมง้อเลย
อ่านมันอยู่อีกประตูหนึ่ง
สัตว์มึงเอาง้อมาตีกูแล้วนี่หมดแล้วดิ
<laughs> งอ
ดูบีกันก่อน
อ๋อเลย
เออ
พี่เปอร์โดนบีบวิ่งทางตรงแล้วมันก็พุ่งมาใส่
เกมคุงว่ะ
<laughs>
โอ้โหเหลือง
Dead Hard ไม่ออกกันแหละถ้า Dead Hard ออกก็รอด กดไม่ทัน
คนไทย
เอ็มคุงนายจะขิงว่าคอมนายแรงออก
คอมแรงแต่เน็ตกากนะปิงขึ้นนะ
<laughs>
ทำไมไม่ลงเน็ตด้วยว่ากี่เมกะไบต์
เออ เพราะมันลงสเปคคอมไว้เหรอ
อ่า
ทำไมเขาต้องโชว์สเปคคอมด้วยอะครับ อ๋อแล้วมีผู้ติดตามเขาหรือเปล่าต้องแบบใช้คอมตามนี้เหรอ
ไม่นะอาจจะแค่อาจจะคอมเครื่องแรก
แรม10
โอ้โห
แล้ว
แรม 16
ต้องล่มเหรอ
แรม2ผมยังไม่ลงเลย
3050ว่ะ SSD 512ว่ะพี่เปอร์ต้องลงขิงแล้วจังหวะนี้
เออ
Windows XP ใส่ไปด้วย
<laughs>
ไปด้วยพี่วะ
จะการ์ดจอ3060มีจิ้งหรีด
อย่าลืมใส่นี่นะ Floppy A
จำแต่สิ่งดีๆกู
อืม
รู้จักไหม
ทั้งนั้น
Floppy A อะ
โอเค
โหเกิดรวมกันหมดเลย
ไอตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ ไอตัวเพื่อนเนี่ย
คืออะไรวะ
มันคือเฟลิก เฟลิกอิเชอร์
มันใส่ชุดเหมือนหน่วยคอมมานโดอ่ะ
อืมชื่อเสียงมัน
คอมมานโด
โคโดโมะ มาแล้ว
ซิงโคไนท์ซิงโคไนท์
<laughs> สิคนไหน
ตกลงมันมาหรือเปล่า
อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งโน้นอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นู่นนู่น
มาซ่อม
เออเออ เกไอเกลมันเหมือนโรคจิตอ่ะมันชอบแหย่พี่เปิ้ลอ่ะ
เพื่อนไม่รู้จักอะไรเลย <laughs> กด perfect ทดแทนคุณเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ กด perfect แล้วนี่ไง perfect เลย
เออเปกเลยมีกล้องด้วยมีกล้องมีกล้องตรงนั้นมีกล้องตรงที่พี่เปิ้ลไปมีกล้อง
อืม ออกประตูเลยได้ไหมอ่ะ
บ้านกลางมีกล้อง
ไปไม้หมู
มันเข้ากล้อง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 
ไม้หมูมีกล้อง
มีคาถาด้วยไม้หมูอะ
เดี๋ยวระเบิดกล้องก่อน
ผมระเบิดเสียวไปแล้ว
เฮ้ยมันมา
เอ้ย
พี่เปอร์พี่เปอร์มีคาถาหรือเปล่า
มี เดี๋ยวพี่ระเบิดให้
เออ ไม่ทันแล้วพี่เปอร์หนูสีก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ออกมาแล้วมันตามหนูมันตามหนู
ดูอยู่ดูอยู่
เดินแรงเข้าเดินเสร็จเลยละผมเพิ่งหาทางขึ้นเจอ
อย่าให้มันยิงหลังนะ
ได้เลยมันทืบไม้มันทืบไม้ โอ้ยมันหลงมันหลงมันหลง หรือเปล่าวะ
<coughs> มันตามไปอยู่มันตามไปอยู่นะ
โอ๊ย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  มึงก็ยิงกูจังเลยกูจะเจ็บอยู่แล้วอย่า
ไม้หมูมีสองเครื่องติดกัน
ล้ม อุ้ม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 
ผมมาจากฟ้า แต่มันไม่มาตรงนี้ดิ
โอ้ยมันลังเลโอ้ยมันฮุกฮุกหน้าฮุกหน้าฮุกหน้า โอ้โห ไปเครื่อง
เครื่องไหนเหรอ
เข้ากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
กล้องพัง
ออกมาแล้วออกมาแล้วไปเครื่องทุ่งข้าวโพดอะ
ไม้หมู
โอเค
ตรงกันแล้วน่ะ ใครยังซ่อมอยู่
ไอ้เหี้ยเอ
อุ้ย้
ย
ใครเอาใบโคเวอร์มา
โนโนเอามา
เบลกล้องอยู่ฝั่งนู้นนะเต็มเลยข้างหลังเราอะ
ผมไม่กลัว
ไปไหนเราไปเครื่องนู้นเหรอ
เครื่องกลาง เพื่อนซ่อมอยู่ ให้เพื่อนฮิวให้เลย เอาว่ะมีคนระเบิดสิวตัวเองได้
โอ้ยโดน killer หลอก เข้ากล้องเข้ากล้อง ออกแล้วออกแล้วอุ้มแล้ว กูสมควรโดน
เพื่อนเป็นขาแมงมุมมันเลยไล่ล่า
ไม่มัน
ไปจริงเหรอ
พี่ลืมมองหลังก่อนโดดหน้าต่าง
ใต้ดินเลยหรือ
ใช่เล่นใต้ดินก็ต้องมาโดนใต้ดิน
อ๋อเล่นเองใช่ไหม
เอาให้เสร็จก่อนให้เสร็จค่อยมา
มันมาเครื่องพี่เปอร์
มันหัวเครื่องแล้วแหละ
อ่าเสร็จละ มันไม่ตามมันไปเครื่องพี่เอ
มันมาเครื่องนี้มันมาเครื่องนี้ เพื่อนกำลังไปช่วยพี่เปอร์
เอ๊
เฮ้ยเพื่อนแม่งวางแฟลชไว้
เพื่อนกำลังไปช่วย
ฉีกไปเลยเอ๊ไปหาเครื่องเลยเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ฉีกแล้วฉีกแล้วฉีกแล้ว หนูมาแมส ตรงเนิน
เป็นสิว เอ๊ะระเบิดสิวให้หน่อย
เออพี่กำลังมาหยิบค่ะหนูอยู่ไหน
หนูโดนตูดตูดแล้วไม่
ไหนหนูอยู่ไหน
เอ๋ อยู่หน้าบ้านระเบิดเลย
มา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 วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
กำลังจะเข้าระยะ เรื่องผมกูเป็นสิวก้อนใหม่อีกแล้ว <laughs> มันเอากล้องมาตั้งใหม่อ่ะ
มันมีโทเทมไฟแต่หนูแงะโทเทมไฟก่อน
โอ้โหโคตรเซ็ง
เอ๊เจอตรงไหน
เออ ตรงใกล้ๆน้องล้มเนี่ย ตรงเนิน
อะ
ข้างบ้านพี่เปอร์
อ่าฮะ
ด่าในเกมเหรอ
เอส
ไปของเล่น
มันมาหาหนูอ่ะ
เทมไฟของเล่นอะ
ที่ไหน ใช่
พี่เออยู่ขวากลาง
อุ้ยมันโดนบล็อกโทเทมไฟของใครก็ไม่รู้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยแล้วน่าจะของคนอื่นอ่ะมันเป็นของเล่นของใครของมัน
โอเคโอเค หนูอยู่ต้นไม้หมูมันอยู่กับหนูพี่เปอร์
อ่า
เงียบไปแล้วนะ
นี่ไงอยู่บ้านเล็กกับพี่นี่ไง
โอเค เหลือเครื่องเดียวทุกคนสู้ๆ เพราะตอนนี้มันวางกล้องฉลาดนะวางโคตรสูง
โอ้ย ไปเล่นไหนมันก็ดักอีก
เครื่องนี้เบลพี่อยู่เครื่องนี้
เห็นแล้ว ผมจะไประเบิดกล้องก่อน
เบลโทเทมไฟอยู่หลังพี่เนี่ยมาดูดิใช่ของตัวเองหรือเปล่า
โอเค ใช่
ตรงรถเนี่ยนะ
ทำไมของหนูไม่ขึ้น
โอ้โหอะไรวะมันกูโดนหลอกง่ายขนาดนี้วะเนี่ย
<laughs> เพื่อใจเย็นนะพี่เปิ้ลนะ
พี่โคตรมึนเลยอ่ะ
เพื่อนวางแฟลชไว้แล้ว
ในที่สุดก็ได้ใช้เฟืองสักที
เสร็จยัง ยิงแล้วเออเป็นสิว
เข้ากล้องเข้ากล้อง
เป็นสิว
มา
หาหอย
มันตามหนู
มันจะกินหอยจุ๊บ
หอยติดสิวอะ
เออเจ็บจุงเบย
อาการเป็นไงวะ
ผมเจ็บจุงเบยฮะผมเจ็บจุงเบยฮะ
เพื่อนเปิดประตูบ้านเล็กเหรอพี่เปิ้ลเห็นละ
ใช่ มึงเจ็บไม่จริงหรอกมึงมีความสุข
เฮ้ยมันเอาเข้าบ้านวะ แขวนข้างบนเหรอ เอากูหลุดนะ อุ้ยจะหลุดจะหลุด อุ้ยแต่ไม่หลุด เสียดายวะ
โคตรไกลเลย
กำลังลงไป กำลังยิงกล้องดักตรงบันได ลงบันไดไปละ เออยังกลับมาฮุกกลับมาฮุก
หนูมีที่ระเบิดกล้องอยู่เดี๋ยวเพื่อนไประเบิด
แคมป์หมอ ให้น้องเข้ากล้องหน้าหนูเลยอ่ะ มันมานั่งฟุบตรงหน้าหนูเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยจริงของจริงมันวางตรงบันได
มันแคมป์มาลงไปแล้วเบลระวัง
อีกประตูอยู่ไหน
กำลังเดินไป
ไม่โดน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 
กำลังเดินลงบันไดไป เออกลับมากลับมากลับมา เสียงผู้หญิงจากบ้านไหนวะเนี่ย
แคมป์อ่ะ บ้านหนูบ้านหนู
เอาเหรออ๋อเสียงแม่เหรอ
อืม
นึกว่าเสียงจากบ้านพี่เปอร์
อ่า เดี๋ยว
มันมา
มึงเป็น
เอาอันนี้ระเบิดให้
เข้ากล้อง มันมา
ใช่เวลาไหมมันใช่เวลามาจับ
เข้ากล้องจาก
<laughs>
เมียน้อยกันไหมเวลาเนี่ย
พี่เปิ้ลไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นกูสองเฟสกูหนีออกประตูไปแล้ว
อ้าวได้เลย
<laughs> เราเปิดประตูให้ประตูใกล้เนี่ย
โอ๊ย ดู ดู
อ้าวชิบหายละ
อ้าวไอ้เอ
ก็มันจะหมดแล้วอ่ะหลอดพี่เออะ
โอ้โหแล้วก็แทนที่จะแบบaggressive
ใช่ไหมเบล
หน่อยอะไรมาทักเสียงผู้หญิง
เห็นไหมมีปัญหาเลยทักไม่ได้หรือไง
ทำไมเวลาพวกมึงจะตายพวกมึงชิวกันแล้วกันนะ ไม่มีใครมาประตูเนี่ยเหรอ ตอนนี้ไงแจ๋ว แล้วเพื่อนล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเล่นอยู่ไหนวะบ้านใหญ่ปะ
บ้านเล็กมั้งมันอะมันเปิดประตูบ้านเล็ก
ออกไหมโอเคมันออก กลับรถเลย
เอ๊ะกูเป็นสิว
ไปเลยแจ๋วมันวาร์ปมาได้นะเว้ย
พี่แล้วหนูติดสิวจะออกได้ป่ะโอเค
ออกเลย
ไม่ได้นะเบลต้องรีบ
กด ไม่อะไร หนูกลัวเป็นแผลเป็น อืม
ขอคะแนนหน่อยก็ไม่ได้
ไปมาอุ้ย
เออ
มาเงี้ยวมาเงี้ยวเข้าเกมเงี้ยว ทีมกำลังต้องการ
มาเร็วมาเร็วพี่ส้มมาเร็ว
พี่
มาดู วันนี้มาดู
มาดูได้ไง
มาดูซื่อ ประกอบการเป็นไงบ้างวันนี้
บอกเขาไปสิ
ผัดกันตาย